เข้าวงการเสียงเต้นใสๆเสียงเต้นใสๆจะไม่ได้ใหญ่ๆ หรือว่าไอ้ลูกตัวร้ายที่เราคุ้นเคยก็ก็จะยังไม่มา
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เขารู้ว่าฉันโกหกเหรอเนี่ย
วันนี้ผมหมีเหรอ
ชื่ออะไรคะ รู้ว่าโกหกเหรอคะ
เอาค่ะ คุณแน่คะเอาให้พี่พีสัมภาษณ์เอา
พี่พีทพี่พีทอ่ะพี่
สัมภาษณ์ทุกคน
ผมอยากรู้ว่าถ้าพี่พีทเป็นพิธีกร และพี่เจอพวกเราเนี่ย พี่จะถามอะไร พี่อยากจะถามอะไร อยากรู้ว่าสมมติมีเรื่องอะไรที่อยากรู้ไหมหรือว่าไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไร
ขอเริ่ม ขอเริ่มจากคุณแก้มบุ๋มนะครับ
เอา หัวใจคุณมีเจ้าของเนี่ย
เป็นมีความรู้สึกยังไงหลังแต่งงานครับ
แล้วไม่ได้
อย่าอย่านี่อย่านี่เดี๋ยวพอพูดความจริงกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อะไรก็ได้อย่าตีกันในรายการนี้พอ
ตีเลย ตีเลย
ไอ้นี่อยากเห็นโลกลุกเป็นไฟ
ฮะ
มีความมีความรู้สึกยังไงสำหรับชีวิตหลังแต่งงานครับ
เหนื่อยกว่าก่อนเหนื่อยกว่าตอนไม่แต่งงานค่ะ
เอาไม่งี้กันนะต่ออ่ะ
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเหนื่อยกว่ายังไงเลยครับ แก้มบุ๋มครับ
ก็
พี่พีทเปลี่ยนไปไหมคะ
พี่ปูให้งานเยอะเกินค่ะ
เหนื่อยกว่า
อย่าเขาชอบชวนกันขึ้นไปบนห้องอ่ะ ไม่รู้ไปทำอะไรบนห้อง
มีแมวมีแมวที่ห้องหรือเปล่า
เขาไล่กันอยู่ข้างล่างเขาก็ชวนกันขึ้นไปขึ้นบันไดต้อง
ออกไปรีวิวน้ำหอมค่ะพี่ปู
แล้วแล้วน้องหอมเขารีวิวกันยังไงเหรอครับ อยากผมอยากรู้
พี่พีไปถามคนอื่น
เขาก็แบบฉีดใส่แล้วเซ็กซี่ไหมคะ
ได้ไหม
อ๋อแล้วแล้วแล้วเวลาพี่สูดเวลาพี่สูดดมพี่สูดยังไง
อะไรนะ
เวลาพี่สูดดมเช็คน้ำหอมพี่สูดยังไง
เราเราก็ต้องไปดมตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ดมดมหอมพี่หอมไหมหอม
แต่ว่า
จะบอกเรื่องหนึ่งนะฮะ ตั้งแต่การมีกันทุกคนมาไอ้เรื่องเล่าของไอ้หมีนี่หมดกัน ความน่ากลัวของมัน
ไม่เคย
ไม่เหลือ
จริงๆมันเป็นหมาดุไหม
จริงๆมันเป็นหมาดุมากผมไม่รู้จะพูดยังไง
เออแน็กชอบมาบอก
มันเคยดุเหรอ
ระวัง
โอ้โหพี่พีทมันดุมากมันกัดหลายคนมาก แต่สิ่งที่ตอนนี้ดูทุกคนทำกับมัน
หน้าไปโชว์กล้องที
แล้วพอเติมคิ้วให้เสร็จปุ๊บหมดความน่ากลัว ดูดิแผลมันดิหัวแตกขนาดนี้หมาดีที่ไหน
หมีเปลี่ยนไปหมีเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนได้หรอ
เป็นไม่ได้เมื่อกี้ยังจะกัดเจเปิ้ลอยู่เลย
ใช่เหรอทำไมครับ
เปล่าหันไปเหยียบหางมันเขาจะชอบนั่งอยู่กลางวงอ่ะ
อืม
อ๋อ แต่ว่า
อยู่ตรงที่ที่เขาอยู่กันแล้วคนก็จะเดินอยู่ตรงนั้น
มันนึกว่ามันเป็นคน
ไหนเธอทางบ้านส่งคำถามมาค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พี่พีทไปถามให้ค่ะ เริ่ม
พี่พีท
ครับ
พี่พีทอีกกี่เดือนสอบอีกกี่ครั้งจบ
สอบอีกสองครั้งจบครับ
สองครั้งจบ
ใช่กันยากับมกรา
เราอ่านอีกสิบปีก็ไม่ได้แบบพี่พีทไอ้การอ่านได้มันเรียนแบบพี่พีทได้ปะ
โอ้จบปริญญาตรีได้เก่งนะเนี่ยตอนนี้
คือสอบสามครั้ง
ใช่สอบมันเป็นสอบ
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ผ่านไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสองครั้ง
อีกหน่อยจะต้องเรียกด็อกเตอร์พี่
อ่า
ต่อไปต้องเรียกด็อกเตอร์พีท
รอรอ
แล้วเวลามาสตูนี่ใครจะกล้าเล่นด้วยวะเนี่ย
การหาวก็บอก
ไม่ต้อง เดี๋ยวเขาเล่นเองตอนเนี้ยไม่ต้องโชว์อะไรแล้วนะเขามาเอง เดี๋ยวเขาพกของเขามาเอง
เป็นด็อกเตอร์พี่พีทยังไงโคตรเท่
หมอพีทหมอพีท
ไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์ค่ะ
เอาเขาไม่เรียกหมอด็อกเตอร์ไม่เรียกหมอเหรอ
No ตำแหน่งคือ ด็อกเตอร์ที่ไม่ใช่หมอ
เรียนเอกอะ
ใช่
อ่าแล้วแล้ว
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อ๋อต้องเรียกว่าศาสตราจารย์พีทเหรอ
ศาสตราจารย์
ใช่ป่ะ
เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ประมาณ
ไม่แต่แต่ถ้าแต่ถ้าจะเรียกจริงๆแบบไทยก็คือศาสตราจารย์
ไม่ใช่ศาสตราจารย์
เรียกว่าด็อกเตอร์อะไรถูกแล้ว
อ่ะด็อกเตอร์แปลว่าหมอทำไมไม่เรียกหมอพีท
ไม่ไม่มัน
ดอรอเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าดอรอข้างหน้า
ฮะ
อันนั้นมันเป็น อันนั้นมันเป็นหมอหมอมันเป็นภาษาไทยไงแต่ด็อกด็อกเตอร์มันเหมือน พี เอช ดี อ่ะ
อ่ะแล้วหมอปกติเรียกไงถ้าอังกฤษอันนี้
หมอผมเรียกหมอ
ด็อกเตอร์ไง
ด็อกเตอร์
medical doctor
ของ medical doctor
ใช่
แต่ถ้าแต่ถ้าจบมาคือแบบมัน
เป็นเป็นเป็น
พี่เจมส์ที่สงสัยมาก
พี เอช ดี
ปลาหมอพี่ผมอยากรู้จริง
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอพี่พี่พี่
อ่านนี้หน่อยอ่านนี้หน่อย
ปลาหมอภาษาอังกฤษเรียกไง
ตา
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ผมสงสัยนานมากยังไม่เคยได้คำตอบเลย
doctor fish
doctor fish
ไม่เอาดิเอาจริงเลยพี่
ปลาหมอมันชื่อปลาหมอเหรอ
ใช่ชื่อปลาหมอผมว่าปลาหมอเรียกไงพี่
มันน่าจะมีสปีชีส์มันแหละ
ปลาหมอ
ขนาด
ปลาหมอ
ขนาดฝรั่งยัง
ฝรั่งสนใจ
What is ปลาหมอ
พี่เจมส์เหมือนฝรั่งสนใจ
ปลาหมอ walk walk in front of Charlie house
อืม
ปลาหมอกระดึบกระดึบ
เฮ้ยการมิน you know
นี่นี่นี่ขอคำถามทางบ้านหนึ่งคำถามอ่ะเมื่อกี้ที่ให้อ่านอะไปไหนแล้วคะ
อ๋อเขามีคำถามมา
เก็บมาให้หนึ่งคำถาม
ว่า หลังจากที่กามินอยู่ประเทศไทยมาพักหนึ่ง
ถามเป็นภาษาอังกฤษปนไทย
แล้วรู้สึกยังไงครับ
พี่พี่พี่ฝากถามภาษาอังกฤษปนไทยเลย
Translate ด้วยค่ะพี่พี
How how you feel after you live in Thailand for this long กามิน How you feel about
อังกฤษปนไทยอังกฤษปนไทย
เป็นยังไง
โอ้ย
Stay
ใครพี่พีอยู่ใกล้ๆฟาดมาทีดิ
มีความสุข Stay in Thailand what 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 make you happy อะ Mostly uh, everything like everything
ชา
ชาลีอ่ะ
So no no cancel Charlie no everything else everything else
อาหารอร่อยไหมอาหาร
คน
กามิน
แฟนคลับ
เออ
เอฟ ซี
อะไร happy in Thailand
อ่า
Happy in Thailand.
อะไร
ที่อย่างเงี้ยเข้าใจ
อะไร
เออที่เราถามเข้าใจไอ้ไอ้นี่เขาเขารู้ภาษาไงเขารู้จะคุยกันไง
어,
Thai food
아니 food food is 어 뭐 อร่อย 뭐 그거 그걸로 이게 막 행복하다 이게 아니라 그냥 지금 지금 같이 있는 그
เอ๋
찰리
เกาหลีเกาหลี
찰리를 아니라고 하니까 찰리 말고
อยากอยากตอบว่าชาลีแต่ว่าบอกว่าไม่ตอบชาลีอะไรอย่างเงี้ย
찰리 말고? 찰리 말고 말하는 거예요?
네 찰리 말고 다른
เฮ้ยเขาบอกว่าอยากตอบชาลีแต่ไม่อยากไม่ให้ตอบชาลีก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรแล้ว
ขยี้ว่ะ
อะไรอะ
แล้วขยี้ไปพี่ขำเลย
ทำไมฉันจะมาอยู่ตรงนี้
찰리가 찰리 빼고 말하면은 직접 이렇게 뭐 어떤 행사나 이런 데 나갈 때 에프씨를 직접 볼 수 있는 거 원래 항상 뭐지 팬들 support
นี่ตั้งใจฟังเลยนะเนี่ย
그냥 라이브로만 봐- 방송에서만 보다가 직접 만날 수 있는 것들이
ก็ไม่ได้ใกล้กัน
ถ้าให้เอ่อถ้าบอกว่าห้ามพูดเออจริงๆก็อยากตอบว่าชาลีแต่ว่าบอกว่าเออให้ตัดห้ามพูดชาลีก็ได้ตอบว่าเออ การได้เจอแฟนๆแบบตัวต่อตัว เพราะว่าปกติไลฟ์อย่างเงี้ยมันไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันแต่ว่า พอมาอยู่ที่นี่ก็คือเวลาได้ไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอแฟนๆเลย
อ่าก็แปลว่าถ้า fan meet มากามิน you ready นะกามินกามิน team in meeting นะ
fan meeting
we have go team
하고 싶어요? 하고 싶으세요?
You versus
Fan meeting
กามิน เอฟ ซี ชาลี เอฟ ซี แก้มหมด เอฟ ซี พีท เอฟ ซี เจน เอฟ ซี โฟกัส เอฟ ซี battle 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 you ready
행사 어때요?
어, 뭐 그
ดีไหมรวมกันเลย
ดีไหม
뭐 아니 그냥 뭐 어떤 어떤 질문을 하는 건지 모르겠는데
เอานอน
무슨 질문인지 모르겠어요.
อ่าเสร็จแล้วมนุษย์
팬 미팅 팬 미팅
에 대해서 뭘 어떻게 생각하는지
พี่ซันฝากปิด
그 하고 싶어요?
ฝากปิดตัวนั้นหน่อยไป
그, 그냥 하면 하는 거고 안 하면 안 하는 거고 그냥 그, 그렇게 막
คือฟิน
하고 싶다 막 이런 건 아니에요. 왜냐면 어 이제 저만 생각할 게 아니라 모두를 생각해야 되기 때문에 뭐가 좋은 건지는 아직 모르겠어요.
กลายเป็นว่ากามินไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง อยู่คือถ้าบอกให้ทำกามินก็จะทำแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ทุกคนด้วยเพราะว่ามันต้องทำกันหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยถ้าคนอื่นพร้อมกามินก็พร้อมทำได้ตลอด
อ๋อถ้าคือถ้าพูดง่ายๆคือถ้า เอฟ ซี กามินโอเค
ทุกคนคน
มาลุยด้วย
ที่ทำงานด้วยกันด้วยอ่ะ
อ่าเอาเอาเราโอเคอยู่แล้วเราพร้อม battle
เอฟ ซี เขาโอเคอยู่แล้วเขารอ
เอฟ ซี โอเคอยู่แล้วเออเออเอาโอเคทุกคนนะจบนะทุกคนพร้อมพร้อมมันแน่นอน meeting นี้ผมว่ามีเกิดขึ้นนะเจปูผมว่ามีสิทธิ์นะ
พี่เจมส์พี่เจมส์
เจ๊ปู
พูดอย่างนี้มาสี่ปีแล้ว
โอ้โหอะไรนะฝากงานกับเจปูมาสี่ปีแล้ว
พูดอย่างนี้มาสี่ปีแล้ว เดี๋ยวรอวันหนึ่งมันจะมีปุ๊บเดี๋ยวมันมีเอง
อ่าอ่าอ่าเฮ้ย
ก็คอยเตือน
มีมัน
ไม่ มันพูดตั้งแต่ปีที่แล้วละไอ้แน็กอะ
ไม่ทุกคนก็ต้องมาช่วยแบบว่าเฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมนะแบบว่าเออคุยมาทักมา
ไม่ผมจะบอกให้ meeting เนี่ยต้องจัดตอนที่กระแสดีๆ เพราะอะไรรู้ป่ะทำไมบางทีเราไม่ได้จัด ก็พอแบบเหมือนเราบอกตอนที่คนชอบเราเราดู พอถึงเวลาจริงอ่ะช่วงไม่มีกระแสจัดไม่มีใครมา น้อย
ไม่ไม่ทุกคนคงไม่ทิ้งกันหรอกเนาะเนาะ
เพื่อนมาไหม
มาเพื่อนๆตอบมาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าพอวันกระแสหมดถ้าปล่อยนานเกินอ่ะก็แบบบางคนอาจไม่ค่อยได้
พรุ่งนี้เลยเราจัดพรุ่งนี้เลย
อ๋อคือกระแสยังมีอยู่ก็จับพวกนี้เลยนะพี่ดิ
ถ้าพรุ่งนี้เราต้อง meeting ที่โฮมโปร
เออเออ
พรุ่งนี้เราไปโฮมโปรกี่โมงนะครับ
พรุ่งนี้
ห้าทุ่ม
สี่ทุ่มใช่พรุ่งนี้เราเริ่มไลฟ์ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่ง
แป๊บนะผมถามแบบตรงๆเลยนะสมมติลูกค้าไม่ได้ดูอยู่สี่ทุ่มใครซื้อของวะพี่
พรุ่งนี้เป็นวันมันเป็นวันของช้อปปิ้ง
เจ็ดจุดเจ็ด
ไม่ได้ครับพูดแอปอยู่ไม่ได้แต่ว่าเรามีคูปองลดพันลดสองพันตอนเที่ยงคืน
ลดพันลดสองพันตอนเที่ยงคืน
ใช่
ให้เราต้องติดตามด้วย
ไลฟ์ ไม่ไม่ไม่
สำหรับโฮมโปรเหรอ
แบบเจ๊อยู่แล้ว
ใช่ใช่
พรุ่งนี้เราไลฟ์ที่ไหน
เราไลฟ์ที่โฮมโปรตัว S ค่ะ แอปตัว S
อ๋อโอเคก็คือเป็น
ที่
ขายของโดยเฉพาะ
แต่มีมาฝากคูปองไว้ที่นี่ป่ะ
มันจะเป็นเอ่อเจ็ดเดือนเจ็ดอะค่ะมันจะมันจะลดอะเที่ยงคืนมันจะลดเยอะมาก
ก็คือพรุ่งนี้ผมก็ใครฝากติดตามเราเปลี่ยนเรื่องพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดเรื่องนี้ก่อน
อ่ะฝากตามด้วยกันเพราะพรุ่งนี้น่าจะน่าจะมันอยู่นะ
บุ๋มบุ๋มกับแน็กพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้พี่บุ๋มกับผมเจอกัน อืม
แล้วก็
แต่วันนี้
พี่พีทไปด้วยปะเนี่ย
ด้วย
อะไรนะ
พี่พีทไปด้วยปะเนี่ยพรุ่งนี้
ไปก็ได้
ไปก็ได้ไปก็ได้
ไปก็ได้
ถ้าพีทมาเราอาจจะได้กลับบ้านด้วยกันนะคะ
พี่พีทก็แค่เริ่มห้าทุ่มเอง
เลิกเที่ยงไอ้เลิก
เลิกตีหนึ่ง
พี่ก็อยู่บ้านไปก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำงานดูแลตัวเองก็ได้
เฮ้ยเขาพูดเขาให้ตัวเลือกพี่นะพี่เลือกได้นะ
เลือกว่าจะไปหรือ
เลือกว่าจะไม่ไปก็ได้นะ
ไม่เลือกว่าจะไปหรือว่าจะไปให้เลือกให้เลือกมีที่มีทางเลือกอยู่สองทางเลือก
คือเดี๋ยวนี้
จะไป
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไอ้นี่ดูเหมือนส่วนตัวเนาะ
คือเดี๋ยวนี้เรามีทางเลือกแล้วเราก็จะอยู่คนเดียวเลยดิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นตัวแถมไปเจอกันที่โฮมโปรนะครับ
โอ้พ่อบ้านใจกล้าเราเสียเสาหลักไปหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือใครแล้ว
พี่บุ๋ม
โอ้
หนักป่ะตรงหูอ่ะ
ไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
มันโอเค
ไม่แต่เก้าอี้ไอโซฟาที่เขานั่งอ่ะมันนั่งสี่คน
ไม่แข็งแรงมากเลยนะ
พี่
จริง
มันของดีกูดป่ะ
ตัวนี้มันเป็นของอะไรคะอธิบายหน่อยสิคะ
หมีเหม็นมากหมีเหม็นมาก
ใช่พี่ต้องเช็ดมือหนูดมแล้ว
ไอ้การไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์พาหมีไปหาหมอหน่อยดิ
มึงไม่พาไปเรา หาบ้านกูอยู่ตั้งนู่นอ่ะพี่พีชก็อยู่สายสาม
ไม่มันมัน
กูก็อยู่ฝั่งทน
มันถามในเชิงแบบว่าเออมีตัวเลือกอะไรให้บอกให้ทำยังไงบ้าง
ไปหาหมอ
มันปรึกษาไม่ใช่แบบว่าให้มึงทำ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มไม่เกินอาทิตย์พาหมีไปหาหมอ
ไม่ดีเลยมันเป็นไรอ่ะ
อันนี้ก็โรงพยาบาลรักษาคน
พี่พีทพาไปได้ดีพาไปคาเฟ่ไงพี่พีทมี
ชาพีชต้องดูแลหน่อยชาพีชดูแลน้องหมีหน่อยชาพีช
ได้ได้
นี่คนของประชาชนนะมาของประชาชนเลยเนี่ย
ได้ได้
หมาชื่อดังเลยพี่
คือพี่พาไปแล้วบอกว่าอันนี้น้องหมีครับจากคูบอลอย่างนี้เลย
ดังเลยอ่ะ
ดังเลย
ดังเลยเห่าเสียงดังเลย
กามินกามินไม่เกินหนึ่งวิพาหมีไปหาหมอเลย
พาหมีไปหาหมอ
โอเคโอเคมีคนเดียวที่โอเคโอเค
วันนี้วันนี้จะแบกไปอะไรแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมกินปากมันแรงนะมีสิทธิ์เป็นไต
다들 친다고 했는데 가민
อัปเดตสถานการณ์หมี
ปากมันแรงมากๆเดี๋ยวรีบไปเช็คดู
อาจจะเป็นอะไรข้างใน
ไตไตคิดว่าเป็น
ไต
ก็คือหมาตามอายุเนี่ยก็เตรียม
อายุเท่าไหร่ละ
มีอายุเท่าไหร่
싫어요.
หกเจ็ดแปดปีนี่แหละ
ไม่เยอะ
กามินมา
ก็คือต้องปรับการกินถ้ามันมามันเป็นนะแต่ว่าก็คือกินแบบบ่มีความสุข
อ่า
อ๋อมีคนพิมพ์โรคไตโรคไตจริงๆด้วย
ถ้ากลิ่นปากมันแรงมากถ้าถ้าปากเริ่มเป็นแผลเมื่อไหร่ก็ใช่นั่นแหละลิ้นเป็นแผล
แต่หัวมันนี่เป็น
พี่พีทพี่พีทมีมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ใครมาบ้างวะเนี่ย
แผลนักสู้
ไม่มีอะไรมีอะไรจะถามไหมเป็นเรื่องจริง
เต็มเต็มเลย มีคนมีคนถาม
เจมส์นั่งไม่ถูกที่ใช่ครับเฟิร์สกูรักกูรักกู
สบาย
โอเดย์นี่
สบาย
ไอ้นู่นนั่งแอนสบาย
ถามกามินหน่อย
พี่พีทอ่ะอากามินก่อน
เอาถามอะไรพี่พีทถาม
ฮะเขาถามมาเยอะมากแต่ว่า
เอาเอาสักอัน
เอาเอารวมๆผสมผสมก็ได้
ผสมมา
เขาบอกว่าชาลีตอนเขินจะเก๊ก
ชาลีต้องเขินจะเก๊ก
เก๊กตลอด
เพื่ออะไรทำไมทำไมตอนทำไมเขินแล้วเก๊ก
เก๊กตลอดผมอ่ะ
ก็เก๊กตลอดไงก็เลยไม่รู้สึกว่าแล้วตอนไหนเขิน
เก๊กตลอดเวลา ถ้าวันไหนหล่อก็เก๊กทั้งวัน
อ่ะแล้วถ้าเกิดคนถามว่าแน็กจะดูไงว่าเองเก๊กเขินกับเองเก๊กเฉยๆมันต่างกันไง
ก็ถ้าวันไหนหล่อก็เก๊กหล่อ
แต่ถ้าเก๊กแล้วเก๊กเขินนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเขินครับ
แต่เก๊กฮวยเป็นไง
เก๊กฮวยอร่อย
เออ
จะกินเมื่อไหร่พี่แจม
อยากสนุก
เขาบอกว่าฉันเหมือนหมอพรทิพย์อะ
เฮ้ยโอ้ยฉีกไม่คือทรง
หารูปหมอพรทิพย์ให้กามินดู
ไม่แต่ต้องเป็นผมสีสีม่วงใช่ไหม
ใส่
หมอพรทิพย์
มี